นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอามาไอ้หัวเขามาเลย เอาเขามาเดี๋ยวเอาไปเดี๋ยว เอาไม้มาไม้มา
ตัวเฮาไปตลอดถ้าเฮามีกรรมต่อพระพุทธศาสนาแต่ว่าถ้ามีกรรมต่อกันเฮาขอขมามันก็ยังหลุดพ้นได้แต่ว่าถ้าเฮาสร้างกรรมต่อพระพุทธศาสนานี่กรรมตัวนี้ติดตัวเฮาไปตลอด หรือว่าคนใดคนหนึ่งไปทำลายของสงฆ์จัง กรรมตรงนี้ต่อพระพุทธศาสนาเลย เขาต้องมีความนอบน้อมชาวพุทธเฮา โอ อภิเส ก มังคลัง ปาตัง โอติตังสุขโนสุโมโหโต จะสุเยตังธัมมจาริสุปทา กัมมังวาจากัมมัง ปันตเต อาทักขิ โพธิยามูเร สักยานังตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยตังธัมมจาริสุปทาขินัง กัมมังวาจากัมมังปทาขินัง ทาขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกัตตวานรหันตเต ถือพระธาตุถือพระธาตุผู้ใดถือพระธาตุไป ไป บรรจุพระธาตุ
กัมมังวาจากัมมังปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกัตตังลังเกสีเสปตวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคา ปโมทะเกสุนัขตังสุมังคลังสุปาปาตังสุโหจิตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเย ธัมมจาริสุ ทักขินัง หลังจากสงพระเจดีย์แล้วฮักยางไปสงพระพุทธรูปไป พญานาคแล้วก็ออกไปเลยเด้อ ออกไปเลย คอยสงน้ำไปนะครับ สาธุเด้อเทพไทยเทว่าพระพุทธเจ้าที่เจ้าที่ถวายแล้วก็ขอสงน้ำเจ้าคุณปู่ ขอสงน้ำพระรัตนตรัย สิ่งใดที่ลูกหลานได้กระทำไปด้วยกายวาจาใจก็ดี เจตนาก็ดีไม่เจตนาก็ดีรู้เท่าถึงการ ตลอดทั้งเจ้าคุณปู่พระภูมิเจ้าที่เทพไทยทั้งว่าทั้งหลายจง
ประทานยกโทษโปรดอโหสิกรรม และขอประทานพรให้ลูกให้หลานได้อยู่ ได้ยัง สิ่งใดก็ให้ได้ สำเร็จด้วย ความประสงค์ทุกประการเด้อ สาธุ เวียนออกไปเลยครับ เวียนออกไปทางด่านสรงน้ำพระบรมธาตุแล้วก็ไป พระพุทธรูปนะครับ ไปพุทธรูปแล้วก็ไปทางพญานาคนะครับ พอถึงแล้วเดี๋ยวก็ออกไปเลยนะครับ มันจึงสิบ่ได้แน่นบ่ได้อั้นกันนะครับ คอยเวียนกันออกไปนะครับ เวียนกันออกไป บ่ต้องมาล้อกันนะครับ พอถึงแล้วก็ผ่านไปเรื่อยๆ ผ่านไปเรื่อยๆ ออกไปอยู่ทางลูกทางหลานของครอบครัว ผู้ที่บ่ได้มา ผู้ทางบ้านนำ นะครับ ปลอดภัย ทำสิ่งใดก็ให้สำเร็จลุล่วงทุกประการ เอาคอยไปด้วยครับ คอยไปเฮ็ดไปเรื่อยๆ นะครับ ผู้แล้วแล้วก็ผ่านไปทางพระพุทธรูปนั่งนะครับ เสร็จจากพระพุทธรูปก็เลยไปพุ้นน่ะ หาองค์ฤาษี หาองค์ พระธาตุพุ้นน่ะเด้อ แล้วก็เสร็จจากทางพุ้นน่ะออกไปนะครับ หมุนกันไปนะครับ โอกาส ที่เฮาสิมาเฮ็ดจั่งซี้ มันมีปีละครั้งนะครับ ปีละครั้ง เพราะมันสิเฮ็ดดูปานนั้นนะครับ มันมีปีละครั้ง เพราะฉะนั้นเฮามาประทานพร มาขอพรกับพระภูมิเจ้าที่เพิ่นนะครับ ให้เพิ่นคุ้มครองรักษาเฮาอยู่ดีมีแฮง ขอโชคขอลาภ ขอให้ร่ำให้รวย ทำสิ่งใดขอให้สำเร็จทุกประการ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น สมดังมโนหมายนะครับ หมุนเวียนกันออกไปดีแล้ว ดีแล้ว ค่อยๆ ทยอยออกมา ทยอยออกมานะครับ อันนี้นิสัยของคนไทยเฮามันเป็นจั่งซั้นนะครับ มันสร้างระเบียบวินัยนี่ ต่างชาติเขายอมรับเบิดนะครับ ว่า คน